สวัสดีค่ะ มาเจอนิหน่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ นิหน่านิวซีแลนด์ วันนี้เรามากินยำซาปลาแซลมอนกันนี่นะคะ ยำแซลมอนกับ ผักคะน้าแล้วก็ ผักชีนะคะ วันนี้หิวมากกลับมาไม่รู้ กลับมา รีบมาทำยำแซลมอนกินเลยนะคะ นิหน่าจะไม่กินไม่กินดิบ จะไม่กินดิบนะคะ ก็เลยมาทำสุกแซลมอนกิน ตั้งกล้องดีๆก่อนค่ะ ถ้ากินอะไรที่มันแบบมีพริกลงไปนิดนึงก็ เผ็ดนิดนึงก็จับสำลักเลย ขอโทษนะคะ โอ้ยหิว เดี๋ยวมากินกันค่ะ ข้าวเนี่ย นิหน่าจะชอบกินข้าวแบบนี้นะคะ ทำให้แห้งแล้วก็เอามากิน เลียมือนิดนึง การตั้งกล้องก็ยังไม่เสถียรเท่าไหร่ โอเค เห็นหน้านิหน่าครึ่งเดียวก็พอแล้วเนาะ โอ้ยขอโทษนะคะ ใส่ลงรส ใส่น้ำพริกที่ ราดเข้าไปรสจัดเกิน ก็เลยเข้าคอ อันนี้คะน้านะคะ ข้าว ยำปลาแซลมอนค่ะ ชิ้นโตๆ ผักชี ผักชีงามมาก ปลูกเองนะคะ กินแซลมอน คะน้า ดูใบคะน้า นิหน่าจะเอาใบคะน้าห่อนะคะ ใส่คะน้าลงไป ใส่ปลาลงไปสักชิ้นหนึ่ง แล้วข้าว เอาเข้าไปนิดนึง ผักชีโอ้ยคำเบลอเลย จะกินไหวไหมเนี่ย อืม อร่อยมาก กลับมาจากข้างนอก ยังไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเลย หิว ขอกินก่อน รีบเข้าครัว รีบเข้าครัวกินเลย ผัก นิน่าชอบกินผักอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลย ไปเอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตมาเห็นซุปแซลมอน ชิ้น พอประมาณเท่ากับกินคนเดียว เพราะวิลเลียมเขาไม่กินด้วย ซื้อมาชิ้นใหญ่ก็จะกินไม่หมด ชอบกินอาหารสดๆเป็นมื้อๆไปอะค่ะ ตอนนี้ น้ำหนักขึ้นทั้งผัวทั้งเมีย ทั้งวิลเลียมทั้งนี่น่ะ ต่างคนต่าง ไม่อยากกินอาหารเยอะ กินอาหาร ต่างคนต่างลดวิลเลียมก็ไม่กินข้าว วิลเลียมก็ไม่กินข้าวเป็นอาทิตย์ละ พอเขามาเริ่มกินข้าวเขาก็ไม่อยากกินเยอะ เราจะทำอะไรเผื่อเขาก็ไม่ให้ทำเผื่อ เขาบอกเขาจะกินได้น้อย ก็เลยสบายไปเลย ไม่ต้องทำกับข้าวให้สามี ให้คุณวิลเลียมกิน ของตัวเองก็หากับข้าวอะไรเลย <coughs> ที่มันกินง่ายๆมากิน อืมอร่อยมาก รสถึงใจเลยค่ะ รสแซ่บถึงใจเลย อืม อร่อยมากค่ะ คะน้าโดยเฉพาะคะน้า นะ ปลูกเอง ก็กรอบไม่สด ผักชีก็งามงาม กินสดๆอร่อยมาก ของหอยจะกินไม่หมด หมูจะกินไม่ได้เยอะ คงจะกินได้แค่นี้ โอเคนะคะ ใครอยากกินก็ลองไปทำดู อร่อยค่ะ สูตรนี้ ปลาแซลมอน หั่นชิ้นบางๆ แล้วก็ เอาไปนึ่ง ให้สุกพอประมาณ หรือไม่ถ้าไม่นึ่งก็ไข่ ใส่ไมโครเวฟสัก สองนาที แล้วก็ทำเครื่อง เครื่องยำราดนะคะ จะอร่อยมาก อร่อยจริงๆ ลองดูนะคะ นี่คือสูตรนิหน่าค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เอ่อ คลิปนี้ก็ขอ ลาไปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นิหน่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ